คะว่าเหตุใดต้องเริ่มต้นบัญชีสมุดบัญชีใหม่ในเทศกาลดีวาลีนะคะ
จากไหนตัวอะไร
Diwali पर एक बहुत सिग्निफिकेंट बात जो है
นัยยะสำคัญอย่าง ยิ่งเลยของดีวาลีก็คือ
कि सभी जो बिजनेस community है
ว่าคนที่เขาอยู่ในแวดวงธุรกิจเนี่ย
वो नए
สักครู่นะคะเดี๋ยวขอลดเสียงเขากัน เขาก็จะเริ่มต้นใช้สมุดบัญชีเล่มใหม่เลยตั้งแต่วันนั้น
Account books close हो
สมุดบัญชีเล่มเก่าเขาก็จะถูกปิดเนาะบัญชีใหม่เขาก็จะเปิดสมุดบัญชีนั้นน่ะสมุดบัญชีเล่มใหม่เนี่ยเขาจะมีการเอาไปบูชาด้วยนะ คือก่อนจะเริ่มต้นใช้อ่ะเขาต้องมีการบูชาสมุดบัญชีเล่มใหม่เอาไปทำการทำพิธีอะค่ะ
โอเคโอเค
แล้วก็จะมีการวาดเครื่องหมายสวัสดิกะ ลงไปบนสมุดบัญชี สวัสดิกะเป็นเครื่องหมายแห่งความเป็นสิริมงคลเนาะเขาก็จะมีการวางเครื่องหมายวาดเครื่องหมายสวัสดิกะลงบนสมุดบัญชีมีเรื่องราวของการเอาสมุดบัญชีไปทำการบูชาก่อน
पूजा होती है, उस पर स्वास्तिक ड्रॉ किया जाता है और उस दिन एक नए बही खाते में
และนับตั้งแต่วันนั้นเนี่ยค่ะ
ใบพิมพ์ให้
น่ารักมากเดี๋ยวสักครู่นะคะนับตั้งแต่วันนั้นเนาะบัญชีใหม่กับการโอนย้ายใหม่เนี่ย นะมันก็จะแบบว่าถูกเก็บเอาไว้ไม่ถึงเขาก็ต้องใช้ไปทั้งปีใช่ไหมอ่ะแล้วเขาก็จะมีการเก็บบัญชีเอาไว้ในแบบนั้น ดีงามมากโอเค เราก็ต้องมีชีวนีไปด้วยในเวลาเดียวกันนะคะ แล้วเขาก็ถาม
साल फिर शुरू होती है।
ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้สิ่งนี้เนี่ย
क्या ज्ञान आता है?
มันแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรคะ ปิดบัญชีเก่าดีวาลีคือฉลองปีใหม่เขามีการปิดบัญชีเล่มเก่าเปิดสมุดบัญชีเล่มใหม่หมายถึงว่าวันปีนี้ทำการค้าอะไรมาไม่รู้จบละหนึ่งเล่มปิดบัญชี แล้วก็เปิดบัญชีเล่มใหม่ทำพิธีก่อนด้วยนะ เขียนเครื่องหมายสวัสดิกะด้วยสิ่งนี้เตือนเราว่า
บัญชีอะไร
สมุดบัญชีอ่ะ
บัญชีบัญชี
ในนัยยะสำคัญทางจิตวิญญาณเนี่ยกำลังเตือนเราว่า
จบสิ้นสันสการเก่า
โอ้ ไม่ ก็เหมือนเคลียร์สะสางไอ้สิ่งรอบปีที่ผ่านมา ใครซื้อขายไปเท่าไหร่จะรายรับรายจ่ายและหักลบกลบหนี้มันจะเหลืออะไรเท่าไหร่
นะ มันก็เป็นการเตือนเราว่าเราเองก็ต้องมีเหมือนกันเพราะเขาบอกกับเราว่าเราทุกคนน่ะล้วนแต่มีบัญชีกรรมกับกันและกัน เราทั้งหมดล้วนแต่มีบัญชีกรรมต่อกันนะดังนั้นเนี่ย ตลอดทั้งปีเนี่ยค่ะ
सबके एक दूसरे के साथ जो कार्मिक अकाउंट्स हैं,
ใครบางคนน่ะ อาจจะ สร้างความคิด
पूरे साल में
อะไรบางอย่าง
किसी ने कुछ सोचा, किसी ने कुछ बोला, किसी ने कुछ व्यवहार किया,
ใคร บางคนพูดอะไร บางอย่างหรือใครบางคนประพฤติตนในบางวิธีการ
हमारा एक कार्मिक कनेक्शन है।
สิ่งนี้เนี่ยมันสร้างสายใยของกรรมขึ้นระหว่างพวกเรา คิดพูดกระทำเนี่ยมันสร้างบัญชีกรรมเนาะ ซึ่ง
Majority karmic accounts बहुत प्यारे हैं, हमारे रिश्ते
ส่วน ใหญ่ของบัญชีกรรมของเราก็อาจจะสวยงามนะหมายถึงความสัมพันธ์ของเราก็ดีงามมากๆ
बहुत ब्यूटीफुल हैं,
แต่บางทีอะ
लेकिन कभी कभी
กับบางไม่กี่คน
कुछ आत्माओं के साथ
เราก็อาจจะม
हमारे negative karmic accounts
ี บัญชีกรรมที่มันเป็นลบ บางที และบางคน เราอาจจะมีบัญชีกรรมที่เป็นลบ
बन जाते हैं, जहाँ कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है रिश्ते में, जहाँ पुरानी यादें बहुत भारी हो जाती है।
ที่ซึ่งเนาะมันมี ความขัดแย้งใน ความสัมพันธ์ และก็เลยทำให้ไอ้เหตุการณ์ในอดีตอะมันก็เลยกลายเป็นแบบอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกหนักหน่วงกว่าเดิม คือส่วนใหญ่แล้วดี แต่มันอาจจะมีบางเหตุการณ์นะคะ ที่ทำให้บัญชีกรรมมันรู้สึกถึงความหนักหน่วงนั้น และเราเอง
बाहर हम मेहनत करते हैं फिर भी अच्छा नहीं हो रहा है,
อะก็ทำความ เพียรพยายาม ที่จะแก้ไขเนาะ
जहाँ एक जन मेहनत कर रहा है लेकिन दूसरा फिर भी कुछ अलग तरह से व्यवहार करता जाता
แต่กัน นั้นอะกลับ ไม่ได้ผลน่ะ นะเขาบอกว่าถ้าหากใครคนนึงอะทำทุกอย่างเลยเพื่อทำให้อยู่ด้วยกันได้อย่างสอดคล้องกลมกลืนนะ แต่ว่าอีกคนนึงกลับ ทำอีกอย่างนึง นึกออกไหมมันเหมือนแบบฝ่ายนึงก็พยายามจะแก้อีกฝ่ายนึงก็ไม่ทำตามนั้น
है
ดังนั้น เราก็
और हमारे अंदर वो दर्द हम पकड़ के रखते हैं।
เก็บ เอาความ เจ็บปวดข้างในของเราเอาไว้
We are connected to those souls with a negative energy.
และเราเองก็เชื่อมโยงกับดวงวิญญาณเหล่านั้นด้วยพลังงานที่เป็นลบ นึกภาพในชีวิตก็ได้เนาะ เราพยายามจะแก้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ไปทางเดียวกัน เกิดอะไรขึ้น เขาบอกเนาะมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเป็นพลังงานที่เป็นลบก็เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ย
ये हमारा negative karmic account
บัญชีกรรมที่เป็นลบของเราก็ถูกสร้าง
create हो जाता है और ये negative karmic accounts आत्मा के कार्मिक कनेक्शन बन जाते हैं।
ดังนั้นบัญชี กรรมที่เป็นลบอย่างนั้นเนี่ย มันก็เลยกลาย เป็นสายใยของกรรมของดวงวิญญาณ นึกออกไหม บัญชีกรรมที่เป็นลบเลยทำให้เรามีสายใยของกรรมต่อกัน และสิ่งเหล่านั้นน่ะ
ये हमारे साथ प्रेजेंट में भी रहते हैं
ก็คงอยู่กับเราในปัจจุบัน
और जिस दिन आत्मा शरीर छोड़ेगी ये हमारे साथ आगे भी जाएंगे।
และเมื่อดวงวิญญาณจากร่างเกิดอะไรขึ้น เราก็เอาสิ่งนั้นไปด้วยกับเราในการเดินทาง ครั้งถัดไปของเรานะ ดังนั้น
इसलिए बहुत इम्पोर्टेंट है
มันจึงมี ความสำคัญ
कि हम हर रोज़ ये चेकिंग करें
มากๆที่เราต้อง ตรวจสอบ ทุกวัน
कि मेरा हर आत्मा के साथ
ว่า
कार्मिक अकाउंट कैसा है।
บัญชีกรรมของฉันกับทุกดวงวิญญาณเป็นยังไง จริงๆเจอคนไม่เยอะนี่ก็ดีเหมือนกันเนาะ บัญชีกรรมของฉันกับพวกเขาเป็นยังไง ซึ่ง แปลว่า
Which means मेरी तरफ से जाने वाली एनर्जी,
พลังงานที่มันออกไปจากตัวฉันไปหา
दूसरों से आने वाली एनर्जी हमारे कंट्रोल में नहीं है,
คนอื่น พลังงานน่ะ
लेकिन हमारी तरफ से जाने वाली एनर्जी
มัน มาจากอีก คนนึง หมายถึงว่าพลังงานเนี่ยของเราที่ถึงอีกคนนึงอะค่ะ แต่ในเวลาเดียวกันเนาะพลังงานจากอีกคนนึงที่มาถึงเรามันไม่อยู่ในการควบคุมของเรา
कंप्लीटली हमारी चॉइस है, हमारे कंट्रोल में है,
แต่ พลังงานที่ออกไปจากตัวเราเนี่ย มันคือทางเลือกของเราอย่างสมบูรณ์ มันอยู่ในการควบคุมของเรา
हमारा डिसीजन है।
และมันเป็นการตัดสิน
हम दूसरे के कर्मा को नहीं चेक कर सकते,
ใจหรือการเลือกของเรา
लेकिन हम अपने कर्मा पर पूरा
เราอะไม่สามารถเช็คกรรมของอีกคนหนึ่งได้ แต่เราสามารถให้ความใส่ใจอย่างเต็มที่กับ
ध्यान और अपने कार्मिक अकाउंट्स को
กรรมของตัวเอง ดังนั้นขอให้ฉันตรวจสอบบัญชีกรรม
चेक करते हैं और आज अपने कार्मिक अकाउंट्स को बदलते हैं,
และวันนี้ขอให้เราเปลี่ยนบัญชีกรรมของ
चाहे कितनी भी पुरानी बात हो
เรา ไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะเก่าขนาดไหนก็ตาม
और चाहे कितना भी भारी कार्मिक अकाउंट हो,
ไม่ว่าบัญชี กรรมนั้นน่ะมันจะหนักหน่วงขนาดไหนก็ตาม
चाहे कितनी भी भारी वो नेगेटिव एनर्जी थी,
ไม่ว่า พลังงานที่เป็นลบนั้นมันจะหนัก
आज नए अकाउंट
หน่วงขนาดไหนก็ตาม
खोलने का समय है।
วันนี้คือ
आज नया karmic account,
เวลาที่เราจะเปิด สมุดบัญชี
which means past
เล่มใหม่
is past.
เนาะ การเปิดสมุดบัญชีใหม่ในวันนี้หมายถึง
การเริ่มบัญชีใหม่
ทิ้งเก่า Past is past
จบสิ้น
ใช่ เขาพูดตะกี้ให้อดีตเป็นอดีต
Past is past
คือถึงที่สุดฉันก็ไม่อยากแบกสายใยของเธอไปกับฉันน่ะ คือถ้าเราไม่อยากจริงๆอะค่ะ เราก็ต้องจบอะ เพราะไม่งั้นมันเราไปเราก็ยังดึงใยไปด้วยเนาะ
แสดงว่าเราต้องเป็นคนจบเอง
เราไม่ใช่เพราะฝั่งของเขามันไม่อยู่ในมือเรา
ถึงแม้เขาจะไม่
อืมถ้าแก้ไม่ได้ไปเปลี่ยนก็ไม่ได้
แต่ว่าสิ่งที่อยู่ในมือเราคือสิ่งที่เราจะเลือก
ถ้าเราเปลี่ยนที่เราก็หมายความว่าเราก็ช่วยเขาเหมือนกัน
ใช่ ก็ในแง่หนึ่งค่ะเขาก็คงจะแบบ
ยุติกรรมของกันและกัน
เขาก็จะเบาขึ้นน่ะเนาะ เขาอาจจะคิดถึงเราน้อยลง
กลัว เขาจะมาเกาะแกะอีกอะดิ
ไม่เกาะเพราะเราเปลี่ยนไง
ส่วนใหญ่อะมันน่าจะเป็นไอ้อันไหนที่เราแบบว่าเป็นความทรงจำที่เราเก็บมานานๆด้วยค่ะ บางทีอะที่คิดถึงทีไรก็ยังจะรู้สึกไม่ดี แต่อาจจะไม่ได้แก้ไขนะ มันอาจจะมีบางเหตุการณ์บางเรื่องราว คือส่วนใหญ่แล้วมันดี
ที่มันอยู่ลึก
แต่ทุกคนที่อยู่เนี่ยมันก็จะต้องมีบางเรื่องที่เราไม่ได้ happy กับเขาได้จริงๆ ไม่ได้ happy กับกันได้ 100% น่ะ แต่เราอะโอเคช่างมันเนี้ย เราก็ไม่สนใจมันเนาะ เราก็ทิ้งมันเอาไว้ แต่มันก็จะมีบางวันที่มันแบบมันจะโผล่ขึ้นมาค่ะ อาจจะเจอพฤติกรรมอะไรบางอย่างคนคนนั้นแล้วมันก็เลยไปกระตุ้นความทรงจำในอดีต เขาถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยให้มันเป็นการปิดบัญชีแล้วก็เปิดบัญชีใหม่ หมายถึงว่าอดีตน่ะ
पुरानी बात खत्म हो चुकी है।
มันได้จบ สิ้นลงไปแล้ว
तो कुछ दिनों के लिए
ให้ฝึกฝนสิ่งนี้เป็นเวลา
इसका अभ्यास करें
2-3 วันนะ
कि हर रोज़ जब आप मेडिटेशन कर रहे हैं,
ทุกวันใน ขณะที่เราทำ สมาธิ
आप उस सोल को जिसके साथ आपका थोड़ा सा भारी कार्मिक अकाउंट है,
ดวงวิญญาณ ที่เรารู้สึก ว่า ฉันมีบัญชีกรรมที่หนักหน่วง ค่อนข้างหนักหน่วงกับเขา
और कैसे पता चलेगा किसके साथ हमारा नेगेटिव कार्मिक अकाउंट है?
แล้ว ก็ คราวนี้เขาถามเนาะ เราจูได้ไงหรอว่าเธอมีบัญชีกรรมที่เป็นลบกับใครบ้าง คะ รู้ได้ยังไงว่าฉันมีบัญชีกรรมที่เป็นลบกับใคร
ก็มาให้ความทุกข์เรา
รู้ได้ยังไงว่าคนนี้เนี่ยบัญชีกรรมกับฉันหนักเลย
ๆเรา
หนักหน่วง เนกาทีฟเนอะหรือบัญชีกรรมที่เป็นลบ
ก็เรายังไม่พอใจเขาเรายังไม่พอใจเวลาคิดถึงเขายังไม่เต็มร้อยเหมือนที่พี่แย้มว่านั่นแหละ
มีความทุกข์
นะเขาใช้คำว่า
बहुत रहता है।
ใครบางคนที่มาอยู่ตรงเนี้ย อยู่ในหัวเราอะอยู่ในใจเราบ่อยๆอะ
คิดถึงเขาเสมอ
ใครบางคนที่มาอยู่ตรงเนี้ยในจิตใจของเราอยู่บ่อยๆนี่แหละ
इसके यहाँ रहने से मन में एनर्जी जो है वो अच्छी नहीं है।
แล้วก็เป็นเพราะว่าคน คนนั้นน่ะ อยู่ตรงนี้นะ
तो it's a negative karmic account.
พลังงานที่อยู่ในจิตใจของเรามันก็เลยไม่ดี เพราะว่า <laughs> ฉันไม่ได้ให้พระเจ้าอยู่ ฉันให้คนอื่นอยู่เนาะ แล้วมันก็เลยกลายเป็นบัญชีกรรมที่เป็นลบ
मन में उनके लिए अच्छी फीलिंग्स नहीं आ रही है।
และจิตใจของเราก็ไม่ได้
उनके व्यवहार को याद कर करके हमें बुरा लगता है।
สร้างความ รู้สึกดี เกี่ยวกับพวกเขา เลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็คิดถึงจดจำพฤติกรรมของพวกเขาที่มันทำให้เราไม่มีความสุขอยู่นั่นแล้วอ่ะ ซ้ำแล้วซ้ำอีก
These are negative karmic accounts.
สิ่งเหล่านี้เป็นบัญชีกรรมที่เป็นลบ
किसी के साथ तो हमने व्यवहार ही गलत कर दिया। किसी
กับใครบางคนที่พฤติกรรมของเราไม่ค่อยดีอะค่ะ หรือกับใครบางคนที่เราไม่แม้กระทั่งไม่อยากคุยด้วยอะ
อืม
มีไหม
ไม่มีอะ
ไม่อยากพูดด้วยไงเนาะ not even in talking term คือคุยกันดีๆไม่ได้อะ คืออาจจะแบบอยากคุยแหละ แต่คุยกันทีไรแล้วคุยดีๆไม่เคยได้
ก็เลยไม่คุยเลย
ตอนนี้ต้อง
ใครบางคนที่เราคุยกับเขาดีๆไม่ได้นะ หรือใครบางคนที่
หนูก็
กับใครบางคนที่พฤติกรรมที่เราทำกับเขาทำไม่ดีอะค่ะ กับคนอื่นไม่เป็นเนาะ กับใครบางคนเราเป็นเนี่ย
साथ तो हमारी बातचीत बंद है।
นะหรือใครบางคนที่เรารู้สึกมันอยู่คุยกันไม่ได้เนี่ย สุดท้ายเราก็เลิกคุย ไม่คุยด้วยดีกว่านะ
हमने उनसे बोलना ही बंद कर दिया है
สิ่งนั้นน่ะจะกลายเป็น
और वो कार्मिक अकाउंट बन जाता है।
บัญชีกรรมที่หนักมาก
It's time to settle the past.
และ มันก็ถึงเวลาที่ต้อง สะสางอดีต
पुरानी बातों को ख़त्म करना है
เราจำเป็นต้อง จบสิ้นเรื่องราวต่างๆ
और नए कार्मिक अकाउंट की शुरुआत करनी है।
จากอดีต และก็เริ่มต้นบัญชีกรรมใหม่ของบัญชี เริ่มต้นบัญชีกรรมใหม่ค่ะ แล้วมันอาจจะเป็นบัญชีกรรมเก่าของเรานั้นน่ะ ถ้าเราไม่ทำเนาะ บัญชีกรรมเก่ามันอาจจะแบบว่าอยู่กับเราไปตลอดทั้งชีวิตนี้เลยก็ได้ ถ้าเราไม่ปิดน่ะ มันก็จะอยู่กับเราไปแบบว่าตลอดทั้งชีวิตนี้เลยนะ
पुराने कार्मिक अकाउंट्स हैं, ये हमारे इस जीवन के भी हो सकते हैं एंड कुछ कार्मिक अकाउंट्स तो हम
เนาะ แล้วมันก็ อาจจะมีบางบัญชีกรรมที่เราจะเอาติดตัวเราไปด้วย ในจากมันรวมไปจนถึงมันอาจจะมีบางบัญชีกรรมที่มันติดตัวเรามาค่ะ เรานำมาจากชาติเกิดที่ผ่านมาของเรา คือชาติที่แล้วไม่ได้ปิดบัญชี มันก็เลยตามมาด้วยกับชาตินี้นะ คงมีดอกเบี้ยบ้างเนาะ ที่สำคัญตั้ง 63 ชาติอะ ไม่ได้ปิดบัญชีเลยแบบดีๆสักชาติที่ดูดี มันก็จะต่อมาต่อมาต่อมา
อันนี้ไม่น่าเป็นเรา
पिछली बार से लेकर आए हैं। तो कुछ दिनों
ดอกเบี้ยสิไปกู้ตังไง
ไม่ได้รับอ่ะ
เขาคิดดอกเบี้ยนะ
के लिए हर रोज मेडिटेशन में
ดังนั้น น่ะเป็นเวลาไม่กี่วันนี้เนี่ยเมื่อเรา
जब परमात्मा से कनेक्ट होते हैं,
นั่งสมาธิค่ะ
किसी एक कार्मिक अकाउंट को ले लीजिए
ตอนที่เรา เชื่อมโยงกับพระเจ้าอ่ะให้เลือกมาเลยนะ1บัญชีกรรม อะไรก็ได้
कि मुझे इस दिवाली ये कार्मिक अकाउंट को सेटल करना ही करना है।
และก็ให้ ตัดสินว่าดี วาลีนี้อย่างแน่นอนฉันต้องสะสางบัญชีกรรม
सारे इकट्ठे नहीं हो पाएंगे, एक एक को लेना पड़ता है।
นี้ ที่จะให้แบบ ว่า
और उस एक
คือจริงๆอ่ะไอ้หนี้สินทั้งหมดอะค่ะมันไม่สามารถที่จะถูกสะสางไปได้ทุกวันหรอก
सोल को
หมายถึงสะสางไปได้แบบในครั้งเดียวหรอก เรา อะจำเป็นต้องสะสางทีละหนึ่ง
रोज इमर्ज कीजिए।
แต่ว่าเวลาที่มันจะเลือกสะสางเนาะคนนี้ก็มาอีกคนก็เข้าคิวอีกคนก็เข้าคิวเอาคนไหนดีวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกให้ทำทีละหนึ่งนะ เราจำเป็นต้องสะสางทีละอัน แปลว่าให้
2 मिनट अपने
emerge ค่ะเอาให้คนนั้นน่ะดวงวิญญาณนั้นน่ะปรากฏตัวขึ้นมาทุกวัน กันเวลา2นาที ในวันนั้นของเราให้กับดวงวิญญาณนั้น นี่ประมาณกรวดน้ำน่ะ อุทิศเนาะ2นาทีให้เขา แต่ไม่ได้กรวดน้ำแบบไม่ได้กรวดน้ำคว่ำขันบอกให้เธอไปซะไม่เนาะอันนี้เขาบอกว่าให้คนนั้นน่ะเป็นเวลา2นาที นะ
उस आत्मा के लिए रखिए कि उसको इमर्ज कीजिए।
ที่เราจะแบบว่า emerge ทำให้ดวงวิญญาณได้ปรากฏขึ้นมาแบบอย่างเต็มไปด้วยความรักเลย แล้วก็ บอกสารกับเขาพูดคุยกับเขา พูดคุยว่า ตายต้องทำไหมเนี่ยนะ บอกกับเขา ว่า
प्यार से एक मैसेज दीजिए,
อดีตเป็นอดีต
past is past,
มันจบไปแล้วมัน จบไปแล้ว
it's over. चाहे हमें उनसे प्रॉब्लम हो रही थी या उनको हमसे
ไม่ว่าเราอ่ะจะเคยมีปัญหากับพวกเขาหรือพวกเขาจะมีปัญหากับเราก็ตาม
प्रॉब्लम हो रही थी, है तो पास्ट का ही कार्मिक अकाउंट।
ยังไงก็ตาม อ่ะมันก็เป็นบัญชีกรรม ในอดีต
उनको ये मैसेज देना है मेडिटेशन में
เราจำเป็นต้องส่งสารนี้ให้กับพวกเขา
कि हमारा पास्ट कार्मिक अकाउंट
ในระหว่างการทำสมาธิว่าเธอไอ้นั่นน่ะมันเป็นบัญชีกรรมเก่าในอดีตของเรา มันจบไปแล้ว
पुराना था,
มันเป็นของ เก่า
खत्म हो चुका है।
มันจบไปแล้ว
Past is past,
อดีตเป็น อดีต
it's over.
มันจบไป แล้ว
आज से
นับ ตั้งแต่วันนี้
पुरानी कोई भी थॉट
ก็ต้องไม่มีแม้เพียง
हमारे बीच नहीं आएगी।
หนึ่งความคิดจาก อดีตที่จะเกิดขึ้นระหว่างพวกเรา
आज से एक नया कार्मिक अकाउंट,
จากวันนี้ เป็นบัญชีกรรมใหม่
हम दोनों की कार्मिक एनर्जी एक दूसरे के लिए सिर्फ प्यार,
พลังงานกรรม พลังงานของกรรมของเราที่มีให้กับกันและกันเนี่ย
रिस्पेक्ट और दुआएं।
ขอให้มีแต่ความรัก
ये मैसेज भेजना।
ความเคารพและมีแต่พรเท่านั้นจำได้ไหมเนี่ยต้องพูดอะไรเขาบ้างเนี่ย
อดีตเป็นอดีตนะ
ทำให้เขาโผล่ขึ้นมาด้วยความรักก่อน
2 นาที
บอกกับเขาอดีตเป็นอดีตนะมันจบไปแล้วนะมันเป็นเรื่องเก่าแล้ว
ช่างแม่ง อย่างนั้นนะเธอยังมีอะไรอีกเหรอ
แล้วก็บอกกับเขาว่าตอนนี้เนี่ย
ไม่จบนะเนี่ยอันนี้ไม่จบนะเนี่ย
ให้บัญชีกรรมของเราอ่ะ
เราจบแล้วนะ เธออย่ามายุ่งกับฉัน
ขอให้มันมีแต่ความรักความเคารพแล้วก็พรนะ เขาบอกว่าสารนี้เนี่ยจำเป็นต้อง
सोल को
ส่งไปให้กับ
बार बार भेजना है, हर रोज भेजना
ดวงวิญญาณ นั้น
โหอะไร
है, ताकि उनके ऊपर
ให้มีการพูดซ้ำซ้ำซ้ำทุกๆวันค่ะ ว่าคือต้องมีการส่งอย่างเงี้ยไปซ้ำๆทุกวัน ส่งในสมาธิ
กี่วันนะพี่แยมต้องทำ
เขายังไม่ได้บอกว่ากี่วันเลยน่าจะไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราไม่รู้สึกอะเนาะ
ไหนๆไปเชียงใหม่ฝากไปลอยโคม เดี๋ยวว่าหน้า
<laughs> และดังนั้นเนี่ย
हीलिंग it,
อีบาดแผลทางอารมณ์ที่มันอยู่บนจิตใจของพวกเขาอะค่ะ
चाहे बहुत पुरानी हो,
ซึ่งต่อให้มันเป็นแผล เก่ามาก
उसकी हीलिंग शुरू हो जाए।
ขนาดไหนนะ มันก็จะเริ่ม ต้นเยียวยา
कर्मा हमारी तरफ से भी क्लेंस हो जाए
ขอให้ กรรมนั้นน่ะ
और हमारे से इतनी बुराइयां हैं
ได้รับการ
कि
ทำให้มันสะอาดจากฝั่งของเรา
उनकी तरफ से भी क्लेंस हो जाए।
ขอให้มีพรมากมาย
क्योंकि अगर कोई हमें
อย่างยิ่งเลยไปจาก เรา
नेगेटिवली याद करता रहेगा तो वो नेगेटिव एनर्जी भी हमारे
ที่ กรรม ของพวกเขาเองนั้นน่ะ ก็จะแบบได้รับการทำความสะอาดค่ะ เพราะว่าถ้าใครบางคนเฝ้าแต่จดจำเราอย่างเป็นลบ จดจำเราในทางที่ลบๆเกิดอะไรขึ้น
ก็มีใส่ใหญ่ก็เพิ่มขึ้นมาอีก
กระแสลบๆก็ส่งมาที่เรา
พลังงานที่เป็นลบนั้นก็จะเฝ้าแต่มาหาเราอย่างต่อเนื่องไม่สิ้นสุด
ถ้างั้นเราโกรธใครเราก็ง่าย
आती रहेगी
มากเราก็ส่ง
और हमारी वजह से क्यों कोई दुखी रहे।
ไม่ต้องทำอะไร
तो हमें थोड़ी सी मेहनत, थोड़ा सा
เราก็ยก สายต่อไป
ดังนั้นทำไมใครบางคนถึงแบบ ทำไมใครบางคนถึงควรจะไม่มีความสุขเพราะเราล่ะ
อืม
เราอะจำเป็นต้องทำความเพียรพยายามอีกเล็กน้อย แล้วก็ให้ความใส่ใจที่จะ
करके अपने कार्मिक अकाउंट्स को क्लोज करना है
ปิด บัญชีกรรมของเรา แล้วก็ เริ่มต้น บัญชีกรรมใหม่
और नया कार्मिक अकाउंट शुरू करना है। उसके लिए हर रोज़ 1-2 मिनट उस कार्मिक अकाउंट के लिए रखने ज़रूर
ดังนั้นเพื่อจะทำเช่นนี้ ทุกวัน กัน 1 หรือ 2 นาทีสำหรับ บัญชีกรรมนั้น
और रोज़ एक मैसेज भेजें।
แล้วก็ส่งสารให้เขาทุกวัน
Past is past,
อดีต เป็น อดีต
it's over,
จบไป แล้ว
पुरानी बात खत्म हो चुकी है।
ประเด็นเก่าๆทั้งหมดจบลงไป
आज से आपका और मेरा एक नया कार्मिक अकाउंट शुरू होता है।
แล้วตั้งแต่ วันนี้ บัญชีกรรมใหม่
आज से
ก็จะเริ่มต้น ระหว่างเธอกับฉัน
आपके और मेरे बीच सिर्फ और सिर्फ love, respect and blessings की
ตั้งแต่วันนี้ นะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไประหว่างเธอกับฉันน่ะ ขอให้มีเพียงแค่พลังงานของความรักความเคารพและก็พรเท่านั้นระหว่างกัน
फ्लो हो रही है।
จากวัน นี้เนาะ
आज से आपके और मेरे बीच एक बहुत सुंदर,
ขอให้บัญชีกรรมที่ทรงพลังและสวยงามได้
beautiful, powerful karmic account शुरू हो चुका है।
เริ่มต้นขึ้นระหว่างเธอ กับฉัน ขอให้มีเพียงแค่ 4 ความคิดเหล่านี้
4 थॉट्स, ये 4 थॉट्स सिर्फ हम
จำได้ไหม 4 ความคิด 1
ดีเป็นอดีต
อันที่1คืออดีตเป็นอดีตจบไปแล้วเนาะ อันที่2
อันที่สอง
อ้าว ไหนไหนเขาบอกมี4อันนะ เรื่องเก่าจบไปแล้วนะตอนนี้ขอให้เริ่มต้นบัญชีใหม่ระหว่างกันขอให้มีอันที่3คือขอให้มีแต่พลังงานถึงความรักความเคารพและพรอันที่4ก็คือตอนนี้ขอให้เราเริ่มต้นบัญชีกรรมที่ทรงพลังและสวยงามระหว่างกัน
अगर कहेंगे
นะถ้าเราซ้ำ
send a message to the other soul.
ย้ำสิ่งเหล่านี้ทุกวันเรากำลัง ส่งสารให้กับอีกดวงวิญญาณหนึ่ง
तो जो उनसे आने वाली एनर्जी है
ดังนั้นพลังงาน
उसके रिटर्न में जब हम ये प्यार वाली एनर्जी भेजेंगे तो धीरे धीरे उनकी आने वाली एनर्जी क्या होती जाएगी,
น่ะซึ่งมาจากพวกเขา ในการตอบแทนเมื่อเราส่งพลังงานของความรักไปที ละน้อยพลังงานที่มาจากพวกเขาก็จะเริ่มต้นถูกทำให้เจือจางไป
डाइल्यूट होती जाएगी। हमें समय भी लग सकता है, लेकिन डाइल्यूट ज़रूर होगी।
มันต้องใช้เวลาบ้างเนาะแต่อย่างแน่ๆเลยมันจะเจือจางลงแต่
जब हम अपने पुराने तरीके से सोच रहे थे,
เมื่อเรา อะ ยังคิดในวิธีการเดิมๆเราก็จะยัง
उनसे भी नेगेटिव आ रही थी, हमारे से भी नेगेटिव जा रही थी, तो नेगेटिव इंटेंसिफाई हो रहा था।
ได้รับพลังงานที่เป็นลบจากพวกเขา และเราก็จะส่งพลังงานที่เป็นลบกลับคืนไปให้เขาด้วยดังนั้นความเป็นลบมันก็เลยยิ่งทวีความรุนแรง
So let's not focus उनसे क्या आ रहा है,
ดังนั้นขออย่าได้โฟกัสอยู่ กับ
let's focus on our karma कि मुझसे क्या जा रहा है।
สิ่งที่มาจากพวกเขา แต่ขอให้โฟกัสกับกรรมของเรา
तो विधि पूर्वक पुराने कार्मिक अकाउंट्स
ว่าพลังงานที่ไปจากฉันน่ะเป็นเช่นไร
को क्लोज करना है।
เราจำเป็นต้องปิดบัญชีกรรมเก่าของเราอย่างเป็นระบบ
अगर किसी ने पास्ट में हमारे साथ कुछ किया था,
ถ้าใครบางคนน่ะทำอะไรไม่ดีกับเราเลยในอดีต น่ะ
उसको भी एक मैसेज देकर कि वो पास्ट था,
ก็ให้ส่งสารไปให้กับพวกเขาด้วยว่านั่นน่ะมันเป็น
खत्म,
ไปอดีตมันจบไปแล้ว
आज से नया कार्मिक अकाउंट। तो अपनी नई अकाउंट बुक्स को खोलना है
นับตั้งแต่ วันนี้มัน เป็นสมุด เริ่มเป็นบัญชี
और नई अकाउंट बुक्स को पूजा करके खोलना है।
กรรมใหม่ ดังนั้นเราจำเป็นต้องเปิดสมุดบัญชีเล่มใหม่ของเรา
Which means परमात्मा को याद करके
เราจำเป็นต้อง offer ค่ะบูชา ทำการบูชาแล้วก็เปิดบัญชีเล่มใหม่ ซึ่งเขาบอกไว้ตั้งแต่ต้นเนาะเขามีการเปิดบัญชีใหม่เขาต้องทำพิธีบูชาแล้วก็เขียนสวัสดิกะใช่ไหมคะซึ่งหมายความว่าจดจำพระเจ้าไปพร้อมๆกันกับความสูงส่งและความบริสุทธิ์
और प्योरिटी के साथ उस नए कार्मिक अकाउंट को शुरू करना है।
เรา จำเป็นต้ องเริ่มบัญชีกรรมใหม่
कार्मिक अकाउंट्स हमारे साथ आगे जाते हैं।
บัญชีกรรม อ่ะ มันจะถูกนำไป ด้วยกันกับ
So we have to take a lot of care कि हमारा हर कार्मिक अकाउंट कैसा हो,
เรา เราอ่ะต้อง ใส่ใจอย่าง ยิ่งที่ทุกบัญชีกรรมของเรานั้นมันคลีนนะสะอาด
क्लीन। आज मैं आत्मा शरीर छोड़ू, मेरे साथ हर कार्मिक अकाउंट कैसा
วันนี้ เนาะ หากฉันน่ะดวงวิญญาณต้องจากร่างนี้ไป ทุกบัญชีกรรมของฉัน มันก็จะไปพร้อมที่ไปพร้อมกันกับฉันมันจะเป็นยังไง ถ้าต้องตายตอนนี้
ดี
ทุกบัญชีกรรมที่ไปกับฉันจะเป็นยังไง
ตามไปกับ
เขาถามว่า clean and pure ไหม
क्या जाएगा? Clean and pure.
นะถ้าเราทำอย่างที่เขาบอกมันก็จะ
कोई
clean and pure เนาะสะอาดกับบริสุทธิ์
ऐसा कार्मिक अकाउंट यहाँ ना हो
ขออย่าได้ มีบัญชีกรรมใดแม้เพียง หนึ่งเดียวหลงเหลืออยู่ที่
जो मेरे प्रेजेंट को भी भारी करे
นี่ ซึ่งมันทำให้ปัจจุบันของฉันหนักหน่วง
और ये कार्मिक अकाउंट अगर मेरे साथ आगे जाए
หรือถ้า หากว่ามันมาไปกับฉัน น่ะในการเดิน
तो मेरे फ्यूचर को भी भारी करे।
ทาง ถัดไปของฉัน
और फिर जीवन में कोई ऐसी बात आए
ก็จะทำให้อนาคตของฉันหนักหน่วง และเมื่อมันมีการท้าทายในชีวิตน่ะเราก็มักจะพูดว่าไอ้นี่คือสิ่งที่บอกว่ามันเป็นบัญชีกรรมไม่จบ เราก็จะบอกว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดกับฉัน
तो हम कहें मेरे साथ ऐसा
ทุกสิ่งที่เกิดกับฉันเป็น
क्यों हुआ,
สิ่งที่เกิด ตามมาของ
मेरे साथ जो भी होता है वो मेरे कार्मिक अकाउंट का कॉन्सिक्वेंस है।
บัญชี กรรมของฉันเอง
तो कर्मा अपने आप के साथ, कर्मा अपनी बॉडी के साथ,
ดังนั้น กรรม กับ ตัวเราเองกรรมกับ ร่างกายของเรา
कर्मा अपने लोगों के साथ
กรรมกับคนอื่น
और कर्मा इस सृष्टि के साथ।
และกรรม กับ
हर कार्मिक अकाउंट को नया बनाएं।
โลกใบ นี้ ขอให้เราเริ่มต้นบัญชี ใหม่
अपने शरीर का प्यार से ध्यान रखें।
ดูแลใส่ใจ ร่างกายนี้อย่างเต็มไปด้วย ความรัก
बहुत अब्यूज़ किया है अपने शरीर
เราอะทำร้ายร่างกายของเรามาอย่างมากมายเลย
को, गलत खान पान, गलत लाइफस्टाइल के साथ।
ด้วย อาหารที่ผิดๆเนาะ
अपने शरीर को एक प्यारा मैसेज दें।
แล้วก็ด้วยวิถีชีวิตที่ผิดดังนั้นส่งสารที่เต็มไปด้วยความรักให้กับร่างกายของเราด้วย คือให้คนอื่นเสร็จไม่พอให้ตัวเองด้วยนะ
Past is past.
อดีตเป็นอดีต
आज से new karmic account.
นับตั้งแต่วันนี้จะ เป็นบัญชี
I will take care of my body with respect and love.
กรรมใหม่ ฉันจะดูแลร่างกายของฉันด้วยความเคารพและความ
ये बॉडी मेरा इंस्ट्रूमेंट है,
รักร่างกาย ของฉันเป็นเครื่อง
ये मुझे सारा दिन कितना सहयोग देती है
มือตลอดทั้งวัน
and I have been abusing this body.
ร่างกายนั้นร่วมมือกับฉัน
ना उसको ठीक से सुलाते हैं,
แต่กระนั้นน่ะฉันน่ะก็เพียงแต่ทำร้ายเนาะใช้ร่างกายนี้ผิดๆมาตลอดเลย
ना ठीक से खिलाते हैं,
ฉันน่ะทั้งไม่ได้ ป้อนอาหารที่เหมาะ
कुछ भी डाल देते हैं इसके अंदर।
สมไม่ได้นอนหลับให้
आज से नया कार्मिक account.
เพียงพอ แล้วเพียง แต่
I value my
เอาสิ่งใดๆก็ตามใส่เข้าไปในร่างกายนี้นับตั้งแต่วันนี้ บัญชีกรรมใหม่เป็นสมุดบัญชี กรรมใหม่ค่ะ
body, I respect my body.
ฉันให้ คุณค่ากับร่างกายของ
तो शरीर के साथ कार्मिक अकाउंट,
ฉันเคารพร่างกายของฉัน
मन के साथ कार्मिक अकाउंट कि चाहे कुछ भी हो जाए हम गलत नहीं सोचेंगे, खुद को
ดังนั้น บัญชีกรรมกับ ร่างบัญชีกรรมกับจิตใจ ที่ไม่ว่าอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นฉันจะไม่สร้างความคิดที่ผิด
गलत नहीं बोलेंगे।
ฉันจะไม่ พูดอะไร
लोगों के साथ एक नया कार्मिक अकाउंट, सृष्टि,
ผิดๆกับตัวฉัน เอง ดังนั้นเนี่ยบัญชีกรรมใหม่กับคนอื่นกับโลกกับทรัพยากรธรรมชาติขอให้สร้างบัญชี
planet, resources, प्रकृति, इसके साथ एक नया कार्मिक अकाउंट। हम प्रकृति को वैल्यू करेंगे,
กรรมใหม่กับสิ่งเหล่า นั้น
प्रकृति के हर रिसोर्स को रिस्पेक्ट करेंगे,
ที่เรา จะให้คุณค่ากับธรรมชาติเราจะเคารพทุกทรัพยากรค่ะที่ธรรมชาติจัดให้
वेस्टेज नहीं करेंगे,
เราจะไม่สูญ เปล่า
एक्सप्लॉइट नहीं करेंगे,
ทำให้เสีย หายหรือทำใช้ไปในทางที่
अब्यूज नहीं करेंगे।
ผิด
पुराने कार्मिक अकाउंट क्लोज,
บัญชีกรรมเก่าทั้งหมดของ เราถูก
आज से नया कार्मिक अकाउंट
ปิดไปแล้วตั้งแต่วันนี้
खुद के साथ,
บัญชีกรรมใหม่ของเราเริ่มต้นขึ้นกับ
शरीर के साथ, लोगों के साथ
ตนเอง
और सृष्टि के साथ।
กับร่างกายกับบุคคล
जब ये नए कार्मिक अकाउंट्स खुल जाएंगे तो सृष्टि पे सतयुग दिवाली तो
อื่นและ กับโลก เมื่อสมุดบัญชีกรรมใหม่เหล่านี้เริ่มต้น
आनी ही आनी है।
สัตยุคหรือ
ओम शांति।
ดิวาลีค่ะก็จะมาบนโลกใบนี้โอมชันติ
ทำไมอะไรบ้าง